ชงดื่มง่ายละลายไวด้วยเนื่องจากว่าเราเป็นตัวบริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เจือปนสิ่งใดเลย
ครับ
ไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมทานตั้งแต่ หนึ่ง กระปุกแรกจึงเห็นผลชัดเจนค่ะ Venita Collagen ค่ะ ด้วยเนื่องจากว่าคอลลาเจนตอนนี้นะคะ มีทั้งหมดประมาณมากมายหลายชนิดเกินกว่า ยี่สิบห้า ชนิด แล้วมันก็จะมีในรูปแบบของ type คอลลาเจน เช่นคอลลาเจน type หนึ่ง type สอง type สาม แต่ของเรานะคะเป็นไตรเพปไทด์ได้ครบทุก type
เอ อ
type หนึ่งเนี่ยนะคะมันจะเด่นชัดเกี่ยวกับเรื่องของผิวโดยตรงคือคอลลาเจนเนี่ยค่ะจะอยู่บนผิวของเราเนี่ยเกินกว่า
อ๋อเออๆ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์สังเกตได้เลยว่าในคนที่อายุยังเด็กอยู่เนี่ยรูปแบบของคอลลาเจนในผิวมันจะทำให้ผิวดูเต่งตึงทีเนี้ยการทานคอลลาเจน
ครับ
Venita Collagen ที่มี type หนึ่ง type หนึ่ง จะเข้าไปช่วยเรื่องของผิว อุ้มน้ำได้ดี แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการพยุงผิว ก็คือจะทำให้เกิดความใสและก็เนียนละเอียดได้เหมือนอย่างตอนที่เราเป็นผิวเด็ก อีกกรณีหนึ่งคือ type สอง type สอง
ครับ
นะคะ จะช่วยในเรื่องของกระดูกข้อต่อเอ็นและเส้นของแกนผม เพราะว่าในคอลลาเจน
ครับ
Venita Collagen เราอะได้นวัตกรรมชนิดพิเศษออกมาในการผลิตซึ่งเป็นดิปิคอลลาเจน เราได้รับการยืนยันสิทธิบัตรว่าเป็น hydrolysate ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวนี้มันจะมีเอนไซม์ของโปรตีนที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการเชื่อมต่อของข้อต่อกระดูกที่มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บใช่ค่ะ
อืม ครับ ก๊อบแก๊บเออ
แล้วก็เส้นผมนะคะ
คนต้องกินกันแล้วอืม
แกนของเส้นผมเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ครับ
คนที่ทำสีผมบ่อย คนที่เล็บเปราะบางแตกหักง่าย
ครับ
อันนี้ค่ะมันจะเข้าไปฟื้นฟูโดยตรงเลยตัวนี้การันตียืนยันก็คือเห็นผลตั้งแต่
อ้อ
หนึ่งถึงสอง กระปุกแรกเลย อีกเรื่องหนึ่งคือตัว Type สาม
ครับ
ตัวนี้นะคะมันจะเข้าไปช่วยในเรื่องของหลอดเลือดโดยตรง แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างเนื้อเยื่อ จะสังเกตได้ว่าการทานอาหารโดยทั่วไปต้องผ่านลงไปที่ในร่างกาย แล้วก็ไปเกิดการย่อยสลายที่ลำไส้
ครับ
แต่ตัวนี้นะคะด้วยอนุภาคของมันเนี่ยเล็กเกินกว่า สามพัน กิโลดาตัน มันจึงเกิดการดูดซึมทันที และนำส่งไปสู่ผิวข้อต่อ
อืม
ผมเล็บกระดูกโดยตรง จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมทานตั้งแต่หนึ่งกระปุกแรกจึงเห็นผลชัดเจนค่ะเดิมทีรูปแบบของการชงคอลลาเจนเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ
เงี้ย
จะมีการตักผงเทลงใส่น้ำแล้วก็ชง
อืม
แต่ด้วยเนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีการเดินทางบ่อยอะไรบ่อยเราจึงปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบซองนะคะหนึ่งกระป๋องยังคงปริมาณหนึ่งร้อยกรัมเหมือนเดิม
ครับ อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยพกพาง่ายพาเอาไปไหนก็ได้ไม่ว่าจะไปที่ไหน ฉีกซองเทชงดื่มได้ทันทีเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็มันป้องกันในเรื่องของ
มาก
pasteurize ด้วยก็คือเวลาเราเปิดกระป๋องมาเราแยกเป็นซองเนี่ยอากาศจะไม่เข้า อยากจะดื่มเท่าไหนเทเท่านั้นชงตามนั้นเลยค่ะ
อืม เออ
ถ้าในเรื่องของผิวสวย ผมสวยเล็บสวย หนึ่ง ซองเพียงพอ เพราะว่า หนึ่ง ซองนะคะ มีปริมาณของคอลลาเจนถึง ห้าพัน มิลลิกรัม ซึ่งเพียงพอต่อผิวและดูดซึมทันทีในกรณีของคนที่ต้องการรักษาเรื่องอาการปวดข้อปวดกระดูกข้อต่อเข่าเสื่อมทานไปเลยค่ะ
ครับ
สอง ซอง ตัวนี้นะคะ ชงดื่มง่ายละลายไวด้วยเนื่องจากว่าเราเป็นตัวบริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เจือปนสิ่งใดเลย
ครับ
ไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่น้ำตาล ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ตัวที่ดูดซึมทันทีเป็น hydrolysate เพราะฉะนั้น
ครับ
การทานในช่วงเวลาไหนก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าคอลลาเจนที่ทานเข้าไปมันจะถูกนำไปใช้ในร่างกายได้ทันทีเลย การนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้เป็นตัวที่บริสุทธิ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเอกสารยืนยันรับรองว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสมบูรณ์ก็คือไม่มีสิ่งใดเจือปน
อืม
อันนี้ได้รับการรับรองจากอย.
โอ
ข้อที่สอ้งนะคะ การผลิตในเมืองไทยก็คือจะมีเอกสารของอย.ยืนยันรับรองสำหรับแบรนด์ Venita Collagen และก็เอกสารตัวที่สามก็คือเอกสารฮาลาลค่ะซึ่งฮาลาลเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าถ้าแบรนด์ไหนมีฮาลาลคือหมายความว่า
โอ้ ยากนะ
ทานได้ทุกเชื้อชาติเลยก็คือคนมุสลิมที่มีข้อจำกัดเรื่องของการทานอาหารทานได้ค่ะ
เออ กรรมวิธี
ตัวจินเองนะคะ ลูกสามคนแล้ว แล้วก็ตอนที่ยังท้องอยู่ก็คือทานตัวนี้เสริมตลอดทำให้ลูกที่จินออกมานะคะผมหนาดกดำมากเลยค่ะ
อื
แล้วก็ผิวลื่นมากค่ะ
ม ๆ ๆ